เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับพบกับผมอีกครั้งนึงครับในรายการอากูสมบัติและวันนี้เราจะมาแนะนำ Boardgame นะครับ Boardgame นี้มีชื่อว่า The Great Battle of Ancient Civilization นั่นเองนะครับซึ่งเกมนี้นะครับสามารถเล่นได้ 2-6 คนอายุตั้งแต่ 10 ปีขึ้นไปและใช้เวลาประมาณ 30 นาทีนะครับเกมนี้จะเป็นเกมในแบบยุทธศาสตร์นะครับในการขยายอิทธิพลและทำลายเมืองเพื่อให้ตัวเองนั้นเป็นใหญ่นั่นเองนะครับ โอเคครับอุปกรณ์ก็จะมีดังนี้นะครับก็จะมีเมืองหลวงเมืองย่อย normal unit และ super unit นะฮะแล้วรวมถึงโทเค็นแผนที่โอเคเราก็จะมาพูดถึงการ set up กันเลยดีกว่านะครับคือเราต้องแจกโทเค็นคนละ 10 เม็ดนะครับเลือกอารยธรรมคนละ 1 อันนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อคุณเลือกอารยธรรมเสร็จแล้วนะครับให้คุณเอากองการ์ดตามอารยธรรมที่คุณได้เลือกนะครับถ้าสมมติว่าคุณได้เมโสโปเตเมียก็เอาของเมโสโปเตเมียไปนะครับต่อมานะครับผู้เล่นนะครับจะต้องวางเมืองหลวงนะครับจุดไหนก็ได้ของแผนที่แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนำพลดาบ1ตัวนะครับวางไว้ที่เมืองหลวงจั่วการ์ดคนละ5ใบ เอาครับเราจะมาเริ่มกันที่ turn ของผู้เล่นกันก่อนเลยดีกว่าครับคือ turn ของผู้เล่นเราจะแบ่งเป็น4 phase ด้วยกันนะครับนั่นคือ Collect Phase Main Phase Attack Phase และ End Phase นั่นเองนะครับซึ่ง Collect Phase เนี่ยทุกๆ turn นะสามารถ
ครับ
โทเค็นได้ตามเลเวลของเมืองหลวงและจำนวนเมืองย่อยที่คุณได้นะครับจะได้ทุก turn เลยยกเว้น turn แรกที่เราเริ่มเล่นกันนะครับต่อไปนะครับการจั่วการ์ดคุณสามารถจั่วการ์ด จากกองการ์ดได้1ใบเท่านั้นนะครับ Main Phase เนี่ยคือจะเป็นการเล่นการ์ดการเดิน unit การสร้างเมืองแล้วก็การผลิตพลทหารต่างๆนะครับ Attack Phase คือเราจะใช้ unit ในการโจมตีผู้เล่นนะครับ End Phase ก็คือการจบ turn นะครับแต่ถ้าการ์ดบนมือของคุณนะครับเกิน10ใบเมื่อไหร่นะครับให้คุณ ทิ้งการ์ดที่มันเกินออกมานะครับ คุณสามารถเลือกได้ว่าจะทิ้งการ์ดไปไหนก็เรื่องของคุณเลยนะครับ โอเคครับเราจะมาพูดถึงสถานที่กันก่อนเลยดีกว่านะครับแต่ถ้า unit เนี่ยอยู่บนพื้นที่ของเมืองหลวงหรือเมืองย่อยนะครับ เมืองที่ถูกยืนนะครับ จะถูกทำลายทันทีนะครับ โอเค ต่อมานะครับ การเรียก unit ครับ เราสามารถใช้โทเค็นในการเรียกทหารพวกนี้ได้ ยกเว้น super unit นะครับ คือมันสามารถเรียกฟรีครับ แต่ว่ามันต้องเรียกตามเงื่อนไข แต่ unit นะครับ ต้องเรียกที่เมืองหลวงและเมืองย่อยได้เท่านั้นนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ การใช้ Super Unit นะครับ Super Unit เนี่ยคือต้องใช้ค่าร่ายนะครับ ในการใช้เอฟเฟกนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย Super Unit มันจะสามารถถูกโจมตีจาก Normal Unit ได้ 2 ครั้งนะครับ แต่ถ้าเป็น Super Unit โจมตีกับ Super Unit Super Unit ที่ถูกโจมตีนะครับจะตายทันทีเลยนะต่อไปวิธีการเดินของ unit นะครับ การเดินของ unit เนี่ยคือเราสามารถโจมตีหรือเดินได้ 1 ครั้งต่อ turn นั่นเองนะครับ คือถ้าเราจะเดินเนี่ยก็คือเดินที่ main phase นะครับ แต่ถ้าเราจะโจมตีเราต้องโจมตีที่ attack phase นั่นเองนะครับ แต่ว่าการโจมตีเนี่ยเราต้องดูรัศมีของไอตัว unit ตัวนั้นด้วย ต่อไปวิธีการใช้การ์ดนะครับผม การ์ดเนี่ยจะมีอยู่ 2 ประเภทด้วยกันก็คือ Effect Card และ Civilization Card นะครับ ซึ่ง Effect Card มันจะมีอยู่ทั่วไปเลยนะครับถ้าเป็น Civilization Card จะมีโดยเฉพาะของอารยธรรมนั้นนั่นเองนะครับ วิธีการใช้การ์ดก็คือ เราจะต้องใช้โทเค็นในการไล่เอฟเฟกต่างๆนะครับ โอเค ต่อมาครับ ถ้าเวลาคุณหมดแล้วไม่สามารถทำอะไรได้ เราจะมี break time ให้กับคุณนะครับ คือคุณสามารถใช้ break time ได้ใน turn ของคุณได้ แล้วก็โดยการจ่ายโทเค็น10 โทเค็นนะครับ ซึ่ง break time สามารถใช้ได้แค่ 1 ครั้งต่อเกมนะครับ แต่ว่าเราจะต้องใช้ตอนเวลาหมดเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าคุณไม่ได้ใช้ break time และคุณไม่ได้พูดว่าจบ turn นะครับ คุณจะต้องเสียโทเค็น15 เหรียญนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ ประเภท unit ผมแบ่งไว้ 3 ประเภทนะฮะนั่นคือ Melee Unit นะครับ Range Unit แล้วก็ Speed Unit นะครับผมเราจะมาพูดถึง Melee Unit กันก่อนเลยดีกว่านะครับ Melee Unit เนี่ยจะเป็นการโจมตีนะครับโดยการเข้าระยะประชิดนะครับ ก็คือการโจมตีของเขาก็คือถ้ารัศมีถึงตัวศัตรูเมื่อไหร่นะครับ คุณสามารถเอา unit ตัวนี้ไปเดินเข้าหามันได้เลยนะครับ และ unit ตัวนั้นจะถูกทำลายทันทีนะครับ ต่อมานะครับจะเป็น Range Unit Range Unit เนี่ยก็คือจะเป็นการโจมตีโดยการยิงนั่นเองนะครับ แต่คุณสามารถยิงได้ทีละตัวเท่านั้นนะครับ ก็คือว่ามันโจมตีได้ทีละครั้งใช่ไหมคุณก็ต้องโจมตีทีละตัวนะครับ โอเค Speed Unit ครับ Speed Unit คือจะมีการโจมตีคล้ายๆ Melee Unit ครับ แต่ว่า มันสามารถเดินได้อีกครั้งนะแต่ว่าจะโจมตีไม่ได้อีกนะครับโอเคต่อมานะครับเป็นของ Super Unit นะครับ Super Unit เนี่ยคือเราสามารถโจมตีได้นะครับนะได้แค่หนึ่งครั้งเหมือนกันเหมือน Normal Unit เลยแต่ว่าจะเป็นการโจมตีคล้ายๆกับ Melee Unit นั่นเองนะครับ แล้วก็รัศมีการเดินของจะเดินได้2ช่องนั่นเองนะครับเมืองหลวงนะครับเมืองหลวงเมื่อเริ่มแรกของแต่ละคนนะครับพลดาบจะเกิดที่เมืองหลวงหนึ่งตัวคือมันจะผมบอกไว้ตอน set up แล้วนะครับแต่จากนั้นเนี่ยถ้าเมืองหลวงของคุณเนี่ยถูกทำลายนะครับ อารยธรรมของคุณก็จะแพ้ทันทีนะครับต่อมานะครับคุณสามารถอัปเกรดเมืองหลวงได้นะได้ถึงเลเวล5นะครับในการใช้โทเค็น ตามเลเวลต่างคุณจะต้องเอาโทเค็นสีน้ำเงินมาวางไว้บนเมืองหลวงนั่นเองนะครับ1เม็ดนะครับถ้าเพิ่มถ้าเขาจะอัปเกรดก็วางอีกถ้าจะเพิ่มอีกก็วางอีกเหมือนกันนะครับต่อไปนะครับเมืองย่อยนะครับ ซึ่งเมืองย่อยเนี่ย สามารถมีได้สูงสุด10ที่นะครับแล้วเราจะสร้างเมืองย่อยกันได้ยังไงนะครับคือเราสามารถสร้างเมืองย่อยที่ตัว unit นะครับผมถ้า unit อยู่ตรงไหนก็สามารถสร้างเมืองได้ครับแต่ unit ตัวนั้นจะไม่สามารถเดินได้อีกหรือ ไม่สามารถโจมตีได้อีกนะครับโอเค ต่อมานะครับต่อมาครับการผลิตทหารคือการผลิตทหารหรือ unit เนี่ยคือสามารถผลิตได้ที่เมืองย่อยหรือเมืองหลวงก็ได้ครับแล้วแต่เลยต่อมานะครับจะเป็นการพูดถึงโทเค็นนะครับโทเค็นเนี่ยจะมี3สีด้วยกันก็คือสีแดงสีเขียวสีน้ำเงินนะครับซึ่งสีแดงจะแทนโทเค็น1เหรียญสีเขียวแทน5เหรียญสีน้ำเงินแทน10เหรียญนั่นเองนะครับ เอาละครับเป็นยังไงบ้างสำหรับคลิปนี้เนาะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้เล่นเกมสนุกสนานนะครับ และก็ผมขอลาตัวไปก่อนพบกันใหม่ในคราวหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายเจอกันครับ